กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาพบกันในเกมรถแข่ง Rally Fury มาเล่นด่านใหม่กันนะครับ เล่นแบบออนไลน์นะ มาดูซิว่ามันจะเป็นยังไง ว่าภาพค่อนข้างสวยนะครับ อ้าว ออกสตาร์ทมาก็ที่หนึ่งเลยทีนี้ ว้าวุ่นเลยทีนี้ โอ้ยมีคันหนึ่งจี้ตูดมาเลยนะครับ โอ้ โอ้ โอ้ยชนตูดอีก ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น นั่น โดนแซงแน่ๆเอ้ยอย่าเบียดอย่าเบียด โอ้โหโอ้โหโอ้โหเสียหลักเลย โอ้ยดีนะ เอารถกลับมาได้นะ อันนี้ต่อนี้ต่อ สนามยิ่งยาวๆอยู่ อุ้ยสลัดหลุดแล้วครับสลัดหลุดแล้วโอ้ยถึงเส้นชัยแล้ว โอ้โห ว้าวุ่นเลยทีนี้ที่หนึ่งเลย นี่ โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะ ขอบคุณที่ทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ